ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เจ จินตัยโผล่ให้กำลังใจรุ่นน้องแอมป์ พีรวัศหลังบังเอิญเจอขับแกร็บตากแดดส่งอาหารลูกค้าฝ่าวิกฤตสังคม เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากสำหรับข่าวพระเอกหนุ่มสายฮาแอมป์ พีรวัศ กุลนันท์วัฒน์หรือปติญญาวิโรจน์แสงประทีปหรือที่รู้จักกันในชื่อพีรวัศ กุลนันท์วัฒน์หรือแอมนั้นเป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด Dutchie Boy and Girl สองพันสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ เริ่มเป็นที่รู้จักจากละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ ปัจจุบันมีผลงานละครออกมาเรื่อยๆ และเป็นที่ทราบกันดีว่าหนุ่มแอมนั้นไม่อายทำกินหันมาขับแกร็บหารายได้เสริมในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ล่าสุดเจ จินตัยโผล่ให้กำลังใจกลาง ไอ จี แอม พีรวัศหลังบังเอิญเจอขับแกร็บตากแดดส่งอาหารลูกค้าฝ่าวิกฤตสังคม โดยหนุ่มแอมนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าสองคุณพ่อต่างคนต่างมาส่งของพี่ชายผมมาส่งน้ำส้มส่วนผมมาส่งปูอบสถานฟ้าใครอยากทานน้ำส้มอร่อยๆไปสั่งได้นะครับ โดยงานนี้หนุ่มเจ จินตัยก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าดีใจที่ได้เจอนะครับแอมเช่นกันครับแอมสู้ๆนะครับ